คำเตือนคลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกเท่านั้นไม่แนะนำให้ทำตามผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะคะ
โอเคครับผมก็กลับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมที่หน้าเกมราชสิงห์ความมั่งคั่งนะฮะเราอยู่กันใน Siam66 นะครับ ก็มีงบเข้ามาที่ 1,500 นะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ bet ตาละ54แล้วกันนะสำหรับคลิปนี้ก็จะทำเพื่อความบันเทิงไม่แนะนำให้ทำตามนะครับ หากเพื่อนๆคนไหนสนใจเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างแล้วกันนะ เกมนี้ผมไม่ได้เล่นมาประมาณ 2-3 อาทิตย์นะพักช่วงไว้สักพักแล้วนะ เพราะว่าเหตุผลที่ผมไม่ค่อยได้เข้ามาเล่นเพราะมันเป็นเกมที่ฟีเจอร์จ่ายไม่ค่อยจะคุ้มนะท่านผู้ชม แล้วก็เป็นเกมที่ไม่มี free spin ด้วยนะครับ มีแต่ฟีเจอร์นะ ปากค่อยๆไหลไปเลยครับผม ตอนนี้ auto หมดไปแล้ว 15 รอบนะครับผมว่ามันยังนิ่งอยู่นะครับ เกมนี้ผมว่ามันต้องลุ้นกับตัวฟีเจอร์นะครับเพราะว่าข้างนอกนี้บอกได้เลยว่าเกลือมากนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฟีเจอร์แบบนี้เอาไงเพื่อน โอ้โห มาไหลไปครับผม ไหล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 ไปยาวๆ เอาว่า ตอนนี้ตัวเลขไหลไม่หยุดเลยนะครับ มาดูว่าจะได้เท่าไหร่นะ เฮ้ย super mega win นะครับ 3,000 3,000 3,000เรียบร้อย เฮ้ย เอาว่า <laughs> ได้ไปที่ 6,072 นะฮะท่านผู้ชม โอ้โห โอเคครับผม ขวาขวา จัดไปครับผม ได้ไปที่ 540 นะฮะ เวลาลงฟีเจอร์แบบนี้ฝั่งขวาจะได้เยอะกว่าฝั่งซ้ายนะครับ โอเค ไหลไปกันต่อเลยนะครับ อ้าว มาอีกแล้วครับผม โอเค รอบนี้ได้เป็นฝั่งซ้ายนะฮะ ได้ไปที่ 270 นะครับ เกมนี้ก็จะมี 3 ฟีเจอร์นะครับ ก็จะมีเป็นฟีเจอร์หัวสิงโตกับฟีเจอร์กระดิ่ง แล้วก็ฟีเจอร์เต้นรำนะฮะ เต้นรำก็จะเป็นที่ผมได้ 6,000 เมื่อกี้เลยนะ เข้าฟีเจอร์เต้นรำนี้ผมว่ามีโอกาสแตกเยอะกว่านะครับ โอเค รอบนี้ก็ได้มาที่270เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าหัวสิงโตนี่ลงบ่อยเกินนะ มาเดี๋ยวผมขอเพิ่ม bet แล้วกันนะครับ ตอนนี้ทุนผมขึ้นมาประมาณ 7,000 นะ ก็พอได้อยู่นะ สามารถพอได้เลยนะฮะ เดี๋ยวผมจะต่ออีกสักนิดแล้วกันนะครับ มาเอา bet เท่าไหร่ดีท่านผู้ชม เอา bet 90แล้วกันนะฮะ มารอบนี้ผมจะเปิด auto สัก10รอบแล้วกัน มาขวาเพื่อน ขวา ขวา โอ้โห ได้เป็นซ้ายนะครับ โอเค วิกบินเบาๆนะฮะ ได้มาที่480 พอได้อยู่นะครับ ผมว่ารอบนี้ผมว่าจะปั้นกำไรสักหมื่นก็พอนะ ตอนนี้ก็ได้มาประมาณ 7,000 นะครับ ขายแค่ 3,000 นี่ผมพอเลยนะ มาเดี๋ยวผมเพิ่ม bet อีกสักรอบแล้วกันนะฮะ เอาเป็น bet 180นะครับ โอ้โห เริ่มเงียบแล้วนะครับ ไม่เข้าไลน์ให้เลยนะ มาขอหน่อยแล้วกันนะเพื่อน โอ้โห ขวาเพื่อน ขวา อ้าว จัดไปครับผม 1,800 ดอกนี้เอาดิ โอ้โห โอเคครับผม ได้ไปที่ 2,000 นะครับ มาเดี๋ยวผมปรับ bet ดีกว่านะ เอาเป็น bet 270 แล้วกันนะครับ ดอกนี้ขวาแล้วกันเพื่อน จัดไปครับผม โอเค ได้ไปที่เท่าไหร่ 1,350 นะฮะท่านผู้ชม โอเคได้อยู่นะ ผมว่าถ้าเกมนี้มันไม่มีตัวฟีเจอร์ลงนี่โอกาสที่มันจะแตกนี่ยากเหมือนกันนะครับ โอเค มา ได้เท่าไหร่ดอกนี้ ไหลไป ไหลไป 3,000 หรือเปล่า เรียบร้อย เฮ้ย โอ้โห 4,620 นะฮะ เมกาวินนะครับ โอเค ผมว่าพอเลยแล้วกันนะท่านผู้ชม เอาทุนเข้ามา 1,500 นะครับ ตอนนี้ก็ได้มาที่ 10,000 นะ เอาเป็นว่าพอเลยแล้วกันนะฮะ ก็ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวผมว่าจะไปหาเกมใหม่เล่นต่อแล้วกันนะ ก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ